สวัสดีครับพบกับผมเกษตรนายโนตจากข้าวตราหนูทองคู่คู่คู่ครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านผักว่านะครับโซนนี้บ้านผักว่าตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ต้องบอกว่าพื้นที่นี้ก็เป็นที่พักอาศัยเป็นหลักนะแต่เราจะปรับเป็นฟาร์มเกษตรในพื้นที่ของเรานะครับอ่ะก่อนอื่นอย่าลืมคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรนายโนตนะครับพัฒนา สินค้าเกษตรข้าวตราหนูทองคู่ ผักปลอดสารอินทรีย์ทั้งหมดนะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นบ่อเดี๋ยวเราจะมีเลี้ยงปลาจัดสรรพื้นที่นี้เป็นฟาร์มเกษตรนะครับของข้าวตราหนูทองคู่เราฟาร์มเกษตรอ่ะเดี๋ยวก็ฝากคุณผู้ชมติดตามจากคลิปนี้ครับเชิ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 บยังนี่วัวหลายสิบตัวเห็นไหมครับนี่นี่หลายสิบตัวนะที่เราจะปรับเป็นฟาร์มเกษตรในส่วนของพื้นที่เราทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะปรับเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะครับมีผักปลอดสารพิษอะไรประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าพื้นที่เดี๋ยวไปดูกันครับ ข้างหลังนะเป็นบ่อที่ สมัยตากับยายขุดไว้นะครับนี่มามาดูเราขุดเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมขุดเพิ่มเติมเพื่อเอาดินมาถมในส่วนนี้นะครับและไฮไลท์ตรงนี้นี่จะเห็นได้ว่าตรงนี้ปุ๋ยอย่างดีขี้วัวเต็มไปหมดนะครับนี่ปุ๋ยอย่างดีเดี๋ยวเราจะจัดสรรทำใหม่เปลี่ยนโฉมใหม่รอติดตามปลายปีนี้ครับอ่าให้เห็นผังคร่าวๆที่เราจะทำกันนะครับ ให้เห็นผังคร่าวๆเนี่ยครับอ่ะนี่เลย บ่อเดิมทีก็ขนาดจะไม่ได้ใหญ่มากนะคุณผู้ชมตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะ เลี้ยงปลานะครับปลาด้วยนะครับก็ปลานิลปลาทับทิมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวปรับภูมิทัศน์ปรับหลายอย่างรั้วจะทำเป็นแนวรั้วคาร์บอยนะครับปรับถมให้หมดเนี่ยหันไปดูฝั่งนู้นนะครับ แนวรั้วที่กั้นกับเพื่อนบ้านด้านหลังนะ เราก็จะปรับเป็นแนวรั้วคาร์บอยของเราในส่วนนี้แล้วก็บ่อตรงนี้ก็จะปรับใหม่นิดนึงปรับพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ให้มันดูเป็นฟาร์มนะครับที่อะไรที่น่าสนใจหน่อยนะแล้วก็เผื่ออาจจะเอา construct คาเฟ่มาลงด้วย <laughs> คาเฟ่ and farm อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เผื่อลูกค้าของ Luxury Home ของช่างโน้ตอ่ะอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเกษตรเราอินทรีย์นะครับส่งตรงจากที่นี่เข้าสู่ในเมืองเดี๋ยวรอชมปลายปีแล้วก็ ปีหน้านะครับใช้เวลานิดนึง หลังจากนี้ก็จะปลูกต้นไม้เพิ่มด้วยนะครับคือมันดูแห้งแล้งนิดนึงตรงนี้เราจะปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นให้มันดูเขียวดูสดใสขึ้นเนี่ยครับพื้นที่ใกล้เคียงกันก็จะประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ถมเพิ่มของเรานะครับก็จะสูงกว่าถนนอีกเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็สูงกว่าแล้วที่เราถมขึ้นมานะครับสูงกว่าน่าจะประมาณสักห้าสิบเซนนะเยอะอยู่นะสูงกว่าห้าสิบเซนเลยอ่ะเนี่ยครับรอชมค่อยๆปรับไปมันใช้เวลานิดนึงพื้นที่มันเยอะนะครับเป็นกำลังใจให้เกษตรนายโน้ตด้วยนะครับวันนี้ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ